สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ คือเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของคนที่อยู่ในที่แจ้ง หรือบุคคลสาธารณะ ในสังคมไทยเรานี่แหละค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วพวกเขามีพื้นที่ตรงไหนแค่ไหนกันแน่ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากบทความวิชาการเลยนะคะ ชื่อว่าประชาธิปไตยกับสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของบุคคลสาธารณะ จากวารสารมจรสังคมศาสตร์ปริทัศน์ค่ะ
ครับผม บทความนี้น่าสนใจมากครับ วิเคราะห์ไว้หลายแง่มุมทีเดียว
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลย ตั้งแต่สิทธิที่พวกเขามีจริง ๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเวลาคนดังออกมาพูดเรื่องการเมือง แล้วก็ที่สำคัญคือบทความนี้มีข้อเสนอแนะอะไรสำหรับอนาคตบ้าง ถ้าเริ่มจากหลักการพื้นฐานก่อนเลยนะคะ เสรีภาพในการแสดงความเห็นเนี่ยถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยไทยเราอยู่แล้ว
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญปี 50 หรือฉบับล่าสุดปี 60 ก็คือรับรองไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แต่แน่นอนมันก็ต้องมีขอบเขตใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือมันไม่ใช่ว่าไม่มีขอบเขตเลย ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง อย่างเช่น เพื่อความมั่นคงของรัฐ หรือว่าความสงบเรียบร้อย หรือต้องไม่เป็นละเมิดสิทธิของคนอื่น อันนี้เป็นหลักการทั่วไป
แต่ทีนี้พอเป็นบุคคลสาธารณะ มันมีความแตกต่างยังไงบ้างคะ
ครับ จุดนี้แหละครับที่บทความเขาเน้นย้ำ คือถึงแม้ว่าบุคคลสาธารณะจะมีสิทธิเหมือนกับประชาชนทั่วไปนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นที่รู้จักมีคนติดตามเยอะ คำพูดหรือการกระทำมันเลยมีน้ำหนัก และก็ถูกจับจ้องมากกว่าปกติหลายเท่าเลย
อืม จริงค่ะ
ผลที่ตามมาเนี่ย เวลาเขาแสดงจุดยืนทางการเมืองอะไรออกไป มันก็เลยมักจะรุนแรงกว่าคนทั่วไปมากครับ
รุนแรงกว่านี่คือในแง่ไหนบ้างคะ
ก็ทำเรื่องชื่อเสียงที่สั่งสมมา อาชีพการงาน หรือบางทีอาจจะลามไปถึงเรื่องคดีความได้เลย แล้วที่สำคัญนะครับ บทความยังชี้ด้วยว่าสังคมเองเนี่ยแหละ ก็มักจะคาดหวังให้คนกลุ่มนี้ ต้องมีความอดทน อดกลั้นต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ได้มากกว่าคนธรรมดาทั่วไปซะอีก
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าค่อนข้างลำบากนะคะ
ใช่เลยครับ บทความใช้คำว่า เหมือนเผชิญแรงกดดันสองทางเลย
สองทางยังไงคะ
คือทางหนึ่งเนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องจากสังคม หรือแฟนคลับบางกลุ่ม ที่อยากให้ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง หรือที่เรียกกันว่าคอเอานะครับ
อ่ะฮะ
แต่อีกทางหนึ่งพอแสดงออกไปแล้ว ก็อาจจะเจอกระแสตีกลับอย่างรุนแรงจากคนที่ไม่เห็นด้วย หรือบางทีก็มีแรงกดดันให้ต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองไปเลย
กลายเป็นว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหน ก็อาจจะมีผลกระทบตามมาได้ทั้งนั้นเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ผลลัพธ์มันเลยออกมาหลากหลายมาก บทความก็อธิบายไว้ว่าถ้าเลือกแสดงจุดยืนเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็อาจจะได้ใจคนกลุ่มนั้นไป แต่ก็เสี่ยงที่จะโดนอีกฝ่ายโจมตีหนักมาก
เช่น โดนว่า โดนตราหน้าหรืออะไรแบบนั้น
ครับ อาจจะโดนเรียกว่าสลิ่ม หรือคำอื่น ๆ ที่เป็นเชิงต่อว่า หรืออาจจะถึงขั้นโดนแบนสินค้า คว่ำบาตรกระทบต่องานโดยตรงเลยก็มี แล้วบทความก็ย้ำนะครับว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับทุกฝ่ายการเมืองเลย ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น
ไม่ใช่แค่ฝ่ายเดียว
ครับผม แถมยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกนะครับ ที่เป็นข้อจำกัด เช่น ปัจจัยเชิงโครงสร้าง อย่างกลไกของสื่อเอง หรือว่าในวงการโฆษณา เอเจนซี่ต่างๆ ที่อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจแสดงออกของบุคคลสาธารณะด้วย
ฟังดูซับซ้อนมากเลยค่ะ แล้วในบทความมีตัวอย่างรูปธรรมของการแสดงออกกับผลกระทบพวกนี้ไหมคะ
มีครับ มีการรวบรวมไว้ในตารางเลย ตารางที่ 1 ในบทความ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นครับ มีตั้งแต่การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล การไปเข้าร่วมการชุมนุมทางการเมือง การโพสต์ข้อความหรือรูปภาพในโซเชียลมีเดีย การใช้สัญลักษณ์ทางการเมืองต่างๆ
แล้วผลลัพธ์ที่ตามมา
ก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบครับ อย่างที่บอกไป เกิดขึ้นกับบุคคลสาธารณะที่แสดงจุดยืนแตกต่างกันไปหมดเลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย การใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของคนกลุ่มนี้ มันไม่ได้ตรงไปตรงมา หรืออาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดกัน
อืม ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ พอสถานการณ์มันเต็มไปด้วยแรงกดดัน แล้วก็มีความซับซ้อนแบบนี้ แล้วบทความพอจะชี้ทางออกหรือว่าเสนอแนะแนวทางสำหรับอนาคตไว้บ้างไหมคะ ว่าเราควรจะทำยังไงกันดี
มีครับ บทความเสนอทางออกไว้ค่อนข้างน่าสนใจเลย โดยมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลาย ๆ ส่วนในสังคมเลยครับ หลักๆก็คือ 4 ส่วนด้วยกัน
สี่ส่วนมีใครบ้างคะ
ครับ ส่วนแรกเลยก็คือประชาชนทั่วไปนี่แหละครับ บทความเสนอว่าเราทุกคนต้องพยายามเปิดใจให้กว้างขึ้น เคารพในความเห็นที่แตกต่าง ลดการใช้คำพูดที่รุนแรง สร้างความเกลียดชัง โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ และที่สำคัญมาก ๆ คือต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนที่จะวิจารณ์หรือส่งต่ออะไรออกไป
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ในยุคข้อมูลข่าวสารเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ ส่วนที่ 2 ก็คือตัวบุคคลสาธารณะเอง บทความก็เสนอว่าควรจะสื่อสารโดยยืนอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ใช้ชื่อเสียงที่ตัวเองมีในทางที่สร้างสรรค์ พยายามช่วยทำให้การพูดคุยเรื่องการเมืองในสังคมเป็นเรื่องปกติมากขึ้น ไม่ใช่เรื่องต้องห้าม และควรกล้าแสดงจุดยืนในการต่อต้านสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อย่างเช่นการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม ค่ะ และส่วนที่ 3 ล่ะคะ
ส่วนที่ 3 คือสื่อมวลชนและภาคธุรกิจครับ อันนี้ก็มีบทบาทสำคัญมาก บทความเน้นว่าต้องไม่ปิดกั้นหรือเซ็นเซอร์การแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง ต้องนำเสนอข้อมูลข่าวสารอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริง มีจริยธรรม มีความเป็นกลาง พยายามเป็นพื้นที่ที่ช่วยลดความขัดแย้ง ไม่ใช่ขยายความขัดแย้ง แล้วก็เรื่องการใช้กฎหมายอย่างพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพื่อจัดการกับละเมิดสิทธิหรือ hate speech จริง ๆ แต่ต้องไม่ไปจำกัดเสรีภาพที่มันเกินขอบเขตไป รวมถึงข้อเสนอที่ว่าวงการบันเทิงเองก็น่าจะเปิดกว้างเรื่องนี้มากขึ้นด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ และส่วนสุดท้ายส่วนที่ 4 คือใครคะ
ส่วนสุดท้ายก็คือภาครัฐและกลไกทางกฎหมายครับ หน้าที่หลักเลยคือต้องคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน ไม่ใช่ไปจำกัดหรือปิดกั้น ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม โดยเฉพาะในคดีที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาท หรือการสร้างความเกลียดชัง ต้องรับฟังความคิดเห็นจากทุกๆฝ่ายอย่างเท่าเทียม แล้วก็ควรจะส่งเสริมให้ความรู้กับประชาชน เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพและข้อกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกๆ ฝ่ายในสังคมเลยนะคะ ทั้งภาครัฐ สื่อ ประชาชนทั่วไป และก็ตัวบุคคลสาธารณะเอง ที่จะช่วยกันสร้างบรรยากาศที่มันเปิดกว้าง แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับการแสดงความคิดเห็น
ใช่เลยครับ มันต้องไปด้วยกันทุกส่วน
โดยสรุปแล้วสิ่งที่บทความนี้พยายามจะบอกเราก็คือ ถึงแม้ว่าในทางกฎหมาย เรามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกรับรองไว้อย่างดี แต่ในโลกของความเป็นจริง การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองของบุคคลสาธารณะในบ้านเรา ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องแบกรับความเสี่ยงสูงอยู่มาก การจะคลี่คลายปัญหานี้ได้จริง ๆ คงต้องอาศัยการปรับตัว ความเข้าใจ แล้วก็ความร่วมมือจากทุกๆ ภาคส่วนในสังคมเลยนะคะ
ครับผม แล้วบทความก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยประเด็นที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ ให้เรากลับไปขบคิดกันต่อว่า สังคมเราเนี่ยจะสร้างสมดุลที่เหมาะสมได้อย่างไร ระหว่างการปกป้องเสรีภาพในการแสดงออก กับการที่คนพูดต้องรับผิดชอบต่อคำพูดที่อาจจะสร้างความเสียหาย และที่สำคัญคือจะเคารพและยอมรับในความแตกต่างของผลกระทบ ที่เกิดขึ้นกับบุคคลสาธารณะกับคนทั่วไปได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อมันมีเรื่องของอำนาจ และก็ผลประโยชน์ต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากๆเลยค่ะ
ครับ เป็นโจทย์ใหญ่ที่คงจะต้องหาคำตอบกันต่อไปอีกนานทีเดียวครับ